มาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นของที่แบบก้ำกึ่งครับ มันจะมีถึงโลไม่ถึงโลอะไรเงี้ย เนี่ย ตัวนี้เป็น tuner นะครับ มันจะมีถึงโลแหละไม่ถึงโลแหละ ผมก็คัดขายนะครับ อันนี้ก็เป็นผลพลอยได้ครับ พวกพัดลมมามี นี่ก็ทองแดงครับ ทองแดงน่าจะเอาไปขายให้ลูกค้าเลย ทองแดงนี่เคลือบขาว ทองแดงเคลือบขาวครับ ดูด้วยนะ เนี่ย ทองแดงเนี่ย เอาขูดขูดดูมันจะเป็นทองแดงนะครับ มันแค่เคลือบขาวเฉยๆนะ เนี่ยมันเป็นทองแดงนะ นี่ก็เป็นมีเนียมครับ จะเอาไปให้ร้านของเก่า จะไปขายร้านของเก่า ส่วนตัวนี้นะ ทำไมไม่แกะ เดี๋ยวจะว่า เนี่ยเป็นพัดลม ทำไมไม่แกะ มันเป็นปีเนียมนะครับ แกะมาก็ไม่คุ้มครับ ขายเป็นเหล็กไปเลย เป็นเศษเหล็กไปเลย ก็เนี่ยครับ จะไป ก็เรียกว่าสร้างความสัมพันธ์กับร้านของเก่านะครับ มันต้องมีแบบนี้ไปให้เขาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีของให้เราแล้วเราก็เดินออกเลยอย่างนี้ไม่ดีนะครับผม
ตัวเองบอกเลยเด้อ
ถ้าใครจะทำของเก่าต้องมีนะครับผม ต้องมีแบบนี้ ต้องมีแบบ มีให้เขาบ้างอะไรบ้างครับ นี่ก็ได้มาจากบางร้าน บางร้านเขาก็มีให้สองสามตัวแค่นี้ ประมาณนี้ก็ถ้าค่าแกะค่าอะไรเราก็เหลือ 50-60 บาท เราก็ภูมิใจแล้วครับ แต่มันมีตัวที่ผมจะทำด้วยไง นี่ตัวนี้ นี่จะเอาไปทำเองที่บ้านนะครับ มันก็จะได้มาวันละนิดวันละหน่อยนะครับผม ผมก็ทำวันหยุดอะ วันหยุดก็ทำ
ทำบ้างไม่ทำบ้าง
ทำบ้างไม่ทำบ้างก็แล้วแต่ผมอะ มันเป็นงานเสริมของผมอะ ไม่ใช่
พี่อ๋อย
มุ่งแต่จะกินอย่างเดียวนะครับเนี่ย
เขาให้พี่แกะสองอันเนี่ย
โอ้ยไม่รู้เขาบอก
ทำได้ก็ทำนะ
ทำอะไรของเขาไม่รู้ไม่รู้
นี่ก็แผ่นทองแดงนะ
เราดูเขาหน่อยเขาไม่ทำอะไรเนี่ย
เป็นทองแดงนะเนี่ยจะเอาไปขายอะนะ
ไม่เขาให้แกะอยู่
นี่อาจารย์ผมเนี่ยแกะอาจารย์ขอดูหน้าหน่อย ตำรวจเขาตามหาเนี่ย
โอ้ ไม่ตามเขาแค่ติดตาม
<laughs> ตำรวจติดตามครับ ติดตามดูอาการ เนี่ยผมมีงานไปนิคมเหนือนะเนี่ย ผมก็ยังมาทำ เดี๋ยวผมก็ไปเอาของไปให้ลูกค้า นี่ผมแบ่งนะครับ แบ่งทุกคนใครมาช่วยผมแกะ อย่างเสี่ยอ้อยอยู่ แต่พวกคนอื่นเขานอน ไอ้พวกนอนกลางวันเนี่ย ไปนอนไม่มีประโยชน์หรอก นี่ปีเนียม ผมก็แบ่งครับ เพราะว่าของที่ผมเก็บไว้ทำนี่ครับ แค่นี้แหละ มีแค่นี้ แต่ผมเก็บทุกวันนะครับ ผม ทุกวันน่ะ ปีหนึ่ง 2 ปี ผมก็เก็บทุกวันน่ะ ผมจะไปทำปีที่ 8 ก็ได้อะ อย่างน้อยผมก็มีของพวกนี้ไว้ แต่พวกนี้ทองแดงนี่ก็หลายโลนะครับ เนี่ยประมาณ 3 โลแล้ว ครับผม ผมก็ไม่ได้จ้างใครนะ ผมก็ทำกันเองนะ เครื่องมือต้องมีนะครับเนี่ย
3 โล 3 ขีด
ครับผม ขอบคุณครับ